สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์อังคารที่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยแล้วพ่อน่ะนะเออเท่านั้นบ่ <laughs> ไปมันได้เท่านั้นวะ อ่ะ สวัสดีครับมื้อนี้ พบปะกันกับตลาด นัด โคกระบือ ตลาดนัดวัว เชียงขวางยโส ประจำวันที่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ นี่พอเรียบร้อยแล้ว มีหลายไปไหนแล้วพอว่างั้นน่ะ <laughs> ได้ปลายมันสามร้อย <laughs> อ่ะอีพอเรียบร้อยแล้วโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ นี่คือว่าตัวใหญ่ตัวผู้พี่น้องเพิ่นที่เปิดหลายเป็นไหนบุคือมันพอปอกพอพันเพิ่นเอามาขายพี่น้อง อ่ะติดตามเมืองเด้อพี่น้องตลาดนัด วัว โอ้วัวหลายพี่น้องงัวหลาย มาขายมาซื้อพอห้อย ฮะไหนนี่วะ นี่ตัวตัวผู้มันปะ โอ้เอาฮะ
ตัวแม่
โอ้ตัวแม่หลายประเด็นนี่เปิด
หมื่นสี่ครับ
เนี่ย โอ้นี่หมื่นสี่แม่งามๆของเราพี่น้องอืม ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามเราเด้อนี่ ราคางามๆเนาะห้อย ราคาซื้อง่ายขายของราคาไปมาง่าย ซื้อได้ เดี๋ยวบ่ต้อง ต่อนิดหน่อยก็ได้เนาะพอน้อยเนาะ แล้วแม่นี่เด้ แม่น้อยเด้แม่นปะ
แม่นี่หมื่นเอ็ด
นี่หมื่นเอ็ดพะนะนั่นแม่พูดเลย
บ่ตัวนี้
อ๋อหมื่นเอ็ดนี่สองตัวนี่เนาะเอาขอเบอร์โทรเนี่ยพอให้นุ่ม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามเอาโทรมาจะจอกจะส่งพี่กับว่ากันไปเนาะห้อยเนาะห้าผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ ห้อยมาตัวใสครับ
นาไข่ครับ
ยโสห้องนี้เนาะอ๋อ มันมันพอยมันมัน ขายใดขายของเด้อ งัวหลายเด้อพี่น้อง
ตัวไป
อืม อืม เนี่ยเออเออ ไปเอาเข้าไปข้างใน
เขามาชี้เอาทีละสองร้อยสามร้อย
นี่
เป็นตาบ่เนี่ย
บ่ได้ย่านคนซื้อ
เอา ต่อต่อไว้แล้วพื้นมาเอาต่อ
เป็นตาลิบ่แม่นหยังหรอกว่าข่อยบ่มีน้ำใจกับเรา
เออแต่ ต่อแล้วว่าเอาคนสุดท้ายพื้นไปเอาน้องเล่าพะนะ อืมนี่ ตัวผู้อ่ะเพิ่นก็ขายกันอยู่พี่น้อง ต่อไว้แล้วว่า เราบ่เอาหรอกพื้นก็เอาต่อ <laughs> อันนี้ตัวใช้กว่า พอให้ นี่หลายไปไหนนี่
คู่นี้ว่าสองหมื่นสามครับ
อันนี้สองหมื่นสามบ่นี่สองหมื่นสามแม่นั่นเลย
อันนี้หมื่นแปดครับ
อันนี้หมื่นแปดโอ้นี่เราลูกตัวหรือหมื่นแปดนะครับ
บู๊คือกันครับมาจับไปเพิ่น
อ๋อบ่ฮู้เนาะเอามาเอาเจ้าไปเพิ่นเอามีเบอร์บ่นี่
บ่ครับ
อ๋อบ่มีเบอร์เอาว่าไปหยังไปไปไม่หยังเอา เดินตลาดไปเรื่อยพี่น้องโอ้ยมันก็เละพี่น้องมันก็เละ
เละไปเรื่อยแล้ว
แม่นแม่นแม่นอ่ะ ตลาดมา เชียงขวางยโสกับตามนี่แล้วพี่น้องนี่ครับเครื่องดำอยู่ไปเปิดร้านมาได้ครับแม่ขาวนี่บดบด
ไง
ฮะ
ขาวปะไง
บดวะหลายมาได้ครับนี่ เอาให้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะ นี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยติดบดเครื่องดำ ครบหางครบพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามห้อยรถเนาะเออสูงมาร้อยสี่อยู่ นี่ร้อยร้อยสี่อ่อนอยู่อ่านี่อันนี้ก็แม่นบ่อันนี้อันนี้หลายปานไหนนี่
นี่ก็ทำกันนะครับ
อ่า เศร้าหกพันห้าร้อยเนาะ อ่านี่พี่น้องมึงตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้นี่ที่บดบดอยู่นี่ บดหนาวเขาก็มีเราเรียกตัวครับตัวนี้ ได้รู้ อ๋อได้ลูกตัวหนึ่งเนาะตัวสองนี่ผสมไหมเนาะอ่าคันผสมไหมก็ตัวสองแข้งขาเล็บ ท้ายไปได้เดียละเอียดไปไหนเพื่อเพราะพอมันได้ยืนจ่อพี่น้อง อืมตัวนี้ก็ตัวเดียวคือกันเนาะนี่เนาะ เออนี่เครื่องกระดำ สวัสดีครับแม่สัง เว้นได ได้ปะได้ไปงัวอ่านี่เครื่องแดงพี่หน่อยเครื่องอมแดงเนี่ยอยู่หนึ่ง แม่สังเราก็ยางมากก็เลยทักทายพี่น้องอันนี้ก็สูงประมาณร้อย สี่บวกพี่น้องร้อยเซียนอ่อน อ๋อขอเบอร์โทรเนี่ยมีมีเบอร์โทรปะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง แปดหก สี่หกหนึ่งอ้าวโทรมาเด้อพ่อห้อยอยู่ยโสนี่ละ อ๋อจะจอกจะส่งพี่ก็ว่ากันไปโทรเช็คโทรถามกันไปเลย ราคาง้อก็ตามนี่แหละพี่น้อง นี่อีกแม่หนึ่งเนาะแม่นี่เปิดหลายปานไหนครับแม่ห้อย
สามสิบเก้า
โอ้นี่สามหมื่นเก้าแล้วลูกแค่ตัวละครับนี่
ลูกโตตัวที่สาม
อ๋อตัวที่สามแล้วเนาะนี่นี่ลูกตัวสามแล้วเด้อนี่นี่ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้ สูงประมาณร้อยสาม บวกอยู่ ร้อยสามแก่แก่เซียนอ่อนประมาณนี้ละเครื่อง เครื่องจังไหนบุ ลูกสามเครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดง หางบันไทย หางกับประมาณนี้ละพี่น้อง หางกับประมาณนี้ละ ขอเบอร์โทรหน่อยไหมห้อย มีปะ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกเก้า เก้าสามหนึ่งสองเอาโทรมาเด้อห้อยมาใส่ครับ
จากอำเภอมหา
ห้อยมหายโสเนาะอ้าวโทรเช็คโทรถามแม่ห้อยเพิ่นเด้อจะจอกจะส่งพี่ก็ว่ากันเลยพี่น้องไม่ยังพอยัง ซื้อวะ ฮะ <laughs> อ่ะ โอ้ยว่างไปหลายเว้ย งัวหลายพี่น้องมันจานงัวถีบนะ <laughs> เออไอเอามาคือกันบ่ซื้อ เอามาซื้อได้กี่ตัวแล้ว เอาไปไหนอ่ะ อ๋อเพชรบุรีเอาเอาเอาเด้อวันนี้กี่ตัวครับ โอ้ยี่ห้าตัวหกล้อสิ โอ้หกล้อเมาเลย <laughs> เอาให้ได้เยอะเด้อว่ากำลังถูกอ่ามัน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  อ่าเพิ่นก็มาซื้องัวพี่น้อง งัวเพิ่นก็มาซื้อเด้อนี่มาแต่ไก่อยู่เพชรบุรีพะนะ เห็นไหมไอ้งัว
ท่านใดมากครับ
บ่ทันได้บ่ไปหาหาหาไปหาไปหาบ่ทันได้เอาหาไปหาไป เอาแม่นหลายมือนี่งัวหลาย งัวหลายอยู่ ว่าหลายผู้เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันหลายวันต่อไป แม่นมันเปิดร้านมาเลยครับเนี่ย เออสองหมื่นสองนี่ นี่สองหมื่นสอง อ๋อแม่ขายแล้ว สองหมื่นอ๋อเรียบร้อยเหลือแสดงว่ามีแน่ตัวเนี่ย เหลือตัวเดียวนี่มั้เนี่ย อ๋อแล้วเหลือตัวเดียวนี่น้องเครื่องแดงเครื่องแดง นี่ผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามแล้วมันง่วงมันก็บ่ได้อยู่โดนง่วงเดินถอกเดินทาง ผู้ใดสนใจเราหาให้ก็โทรเอิ่นโทรหยังว่าไปเออเราก็หาง่วงโตถือตายแล้วดูกี่ตัวละครับนี่ อ๋อสามตัวนั่นนี่เนาะเอาขอเบอร์นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ สี่สองศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดเอาโทรมาเด้องัวอยู่ยโสอยู่ตอนนี้พี่น้องอ่ะโทรเช็คโทรถามพ่อยเพิ่นเด้ออ่ามันมันพ่อยมันมัน นี่วันนี้กาดงัวกะกำลังเขาพี่น้องทางก็เริ่มจากปิดแล้ว โชคดีชาแนลแล้วกำลังแอคชั่นอยู่นี่พี่น้อง ฟังเราเว้าไป เราเว้าว่าได้แก่ว่ากันไปทาง อ่า อ่ะ งัวชมพู่เชียงเชียงฟังเลยก็ตามนี้แล้วพี่น้อง ราคางัวก็หลายอยู่ งัวก็ คึกขึ้น โอ้โอ้โอ้ เออเพื่อนไหนสวัสดีครับ พอหอยไฟบุญมาอยู่พอหอยไฟบุญว่าได้จักตัว
สองตัวเล็กน้อยอยู่พุ่นละ
อ๋อเออเดี๋ยวเขาไปหา
ตัวละห้องตัวละสาม
อันนี้แม่หนึ่งเนาะเวลาไปไหนนี่แม่นี่
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสาม เท่าไหร่ก่อน
สี่สิบสาม
สี่หมื่นสามเด้อนี่
ปีเดียว
งัวได้ปีเดียวพะนะนี่สี่หมื่นสามตัวงามสูงร้อยสี่สิบ นี่ โตงามพี่น้อง เครื่องดำพร้อม เอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งแปด
ห้าเก้าหนึ่งแปดงัวมาแต่กาฬสินธุ์เนาะ อ่าโทรเช็คโทรถามพอให้เพิ่นเด้ออ่ามันมันพี่น้องชมตัวจริงได้อยู่กาฬสินธุ์อยู่คอกนี่แหละ อยู่อำเภอไงคอกนี่
สมเด็จครับ
สมเด็จเด้อนี่อ่าผู้ใดสนใจก็ไปหาเราอยู่คอกรถพี่น้อง งัวเราก็เอามาเดินทางก็สิได้ขายของเราอยู่ อันนี้อีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้องชุดแม่ลูกนี่หลายมันเลยครับพอให้นี่
หาหมื่นหาครับ
เออนี่ห้าหมื่นห้านี่โตงามๆงัวลูกแรกอีกตั้งหัก
ไม่เรียกกันเจ็ดเจ็ด
ลูกโซลูกก็ไม่ได้กันเจ็ดเจ็ดพนะลูกแรกนี่โอ้ตัวใหญ่สูงร้อยประมาณสามบวก สามแก่แก่ ซีนอนอยู่นี่พี่น้องสามเจซีนอนประมาณสี่สี่บวกอ่อนๆละไป เครื่องดำอยู่นมสี่ ขาพวกส่วนมากขาผมมีทกมีถอนหรอกพี่น้องงัว การซื้อการขายรถกับเขามาเรื่อยๆพี่น้อง ค่างัว เอา เนาะ ลูกตัวแรกเนาะเอาขอเบอร์โทรหน่อยพอให้
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสามสาม
อ่าเอาเบอร์นี้แหละพี่น้อง
ครับผม
โทรเช็คโทรถามเลยเนาะ
ครับผม
อ่างัวใส่ครับ เอาเสนานี่คมเนาะเอาเอารู้แล้วประจำเลยพี่น้องเอามันมันพ่อยมันมัน นี่ก็แม่หนึ่งใหญ่ๆนี่งามๆนี่ใหญ่ๆนี่ใหญ่เด้อตัวนี้สูงร้อยสี่แก่ๆอ่าอ่อนประมาณนี้แหละพี่น้องเครื่องแดงแดงองตรงเลยนี่ แดงจนเสียตามีฟองกอกฟองขาพร้อม หางกะ ขาก็ยืนอยู่ประมาณนี้แหละเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำสูงประมาณนี้แหละเปิดร้านไปเลยครับพ่อให้นี่ อันนี้สี่หมื่นนี่โอ้ราคางามๆพี่น้องราคาจับต้องได้ราคาแบบเบาๆราคางามๆนี่ราคางามๆเด้อ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ยังคอยเช็ค งัวสาวเนาะครับ ลูกหนึ่งตอนนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่างบ่ ผสมไปนี่ อ๋อผสมแล้วเอาขอเบอร์นะครับ อ๋อบ่มีเบอร์เนาะเอาบ่เป็นหยังพอห้อยบ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยังจะจอกจะส่งกะตามนั้นพี่น้องผู้นั้นก็เพิ่นก็บ่ได้เอาเบอร์มาเนาะ เออนี่ก็อีกชุดหนึ่งเนาะนี่เนาะอ่างัวกะแม่หลายอยู่ อ่ะ การซื้อการขายงัวกะตามนี้แหละพี่น้อง ของห้อยลบเพาะ จักบาทพ่อห้อยลบเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหลือแต่แม่บัดนี้ขาย
เหลือแต่แม่ขายเรียบร้อยแล้วแม่ดิเหลือหลายไปไหนละบาทนี่
เหลือสองหมื่นห้าสิบห้า
อ่าสองหมื่นห้าสิบห้าพะนะนี่เครื่องดำพี่น้องแล้วลูกแค่ตัวละพ่อให้ลบ
ลูกตัวเดียวครับลูกตัวแรก
อ๋อลูกตัวแรกผสมเรียบ มันเรียบร้อยแล้วนี่ ลูกตัวแรกแล้วแยกลูกแล้วขายลูกไปแล้ว วันนี้เหลือตัวนี้ผู้ใดสนใจก็ แต่ว่ามันสิยั่งมายั่งกับโทษเช็คตัวถามเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่างัวเดินทางเพิ่น พุ่นเราก็มีเงินนะพุ่นเอานับเอา พุ่นโอ้หอยลบมีเงินมีคำหน่อยเด้อมันนี่
สองหมื่นสี่พัน
เรานับเงินแล้วเรานับเงินแล้ว นี่นี่เนาะเท่าไรก่อนนี่
ก็ดีสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกเอาเบอร์พอลบเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าเอาโทรมาเด้อพอให้ลบไอ้รับประกันตำนี้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เนี่ยครับเนี่ย
ผู้ใดสนใจอยู่คอกอยู่หยังกะมาเด้อเนาะพอให้ลบเนาะอ่ามันมันพอให้ลบ เออมาหาเลยโทรเบอร์นี่แหละพี่น้อง นี่พอหอยจันพันล้าน
พ่อกันแล้วมาพ่อกันแล้วบ่
เอานี่ของ ของพ่อไอ้จันหลายกันเลยพ่อไอ้จันนี่แม่ลูกนี่
ครับผม
เจ็ด
แม่นี่ว่าจะได้เจ็ดเก้าเป็น
เจ็ดเก้าของพ่อไอ้จันเจ็ดเก้า ของพ่อไอ้จันแข้งดำ
ตัวนั้นกับประกันมาไหนกัน
ตัวนี้ก็ประกันงามตัวนี้สี่หมื่น
ตัวนั้นประกันมาเอาแค่
เจ็ดนี่ของพ่อไอ้จัน คนกับมึงของเราหลายอยู่ข้างอ๋อให้เราขายกันก่อน เอาพ่อนี่หลายมาได้นี่
ครับ
นี่แม่นี่
สามหมื่นหกครับ
นี่สามหมื่นหกเนาะ
ถือต่อ
แม่นอยู่อยากได้ถือต่อ
เออต่อต่อได้คุยกันได้ สามหก
สามหมื่นหกอยากได้สนใจต่อเนาะเอามาตัวพอมานี่
กันถามเราไปเลยพอได้งัวเด้
แม่นอยู่ เอามาจากตัวมานี่
มาสามตัว
สามตัว
เดียว
เหลือตัวเดียวโอ้มันสิเบิดเดียวดินี่ เหลือตัวเดียวนี่ นี่ตัวงามพี่น้อง โอเค
นั่นก็ไปเรื่อยๆบ้าน
ตัวงามพี่น้อง เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนงามกัน เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองเอาโทรมาเด้อคำเกินแก้วยโสนะอ่าโทรเช็คโทรถาม
คำเกินแก้วครับ ครับพ่อใหญ่เจริญ
ไว้เจริญเด้ออ่ามันมันพอเจริญ อ่าให้ได้ของได้ขายเด้อ แม่หนึ่งเนาะ ไปแล้วไหมแม่ครูเนี่ย สี่หมื่นกว่า โตละบ่ อ๋อสี่หมื่นกว่ากว่าหลายไปไหนล่ะกว่า สี่หมื่นแปดนี่โตละสองหมื่นสี่เนาะ ตัวละสองหมื่นสี่ โตงามเอาขอเบอร์โทรหน่อยพอให้ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกเจ็ดศูนย์สามเอาโทรมาเด้อง่วงมาแต่อยู่อยู่ง่วงอยู่สองนี่เนาะ อ๋อจะจอกจะส่งกับโทรเช็คโทรถามกับมันยั่งกับบ้านไปมันยั่งกับโทรเช็คโทรถามเลยเนาะง่วงเพิ่นเดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นอยู่ อ่าง่วงมันหลายพี่น้อง มันอัน <laughs> แม่นวะ ล่างจังน้อยกับใครเนาะพอให้ลบเนาะ เออเออเว้ยอย่าให้มันตากเกาะช่วงเออเออเอออ่ะตลาดง่วงก็กำลังลังเขาอยู่พี่น้อง กำลังคังเขาบึนบึนอยู่ แม่หนึ่งเนาะ ไปหลายไปไหนครับชุดนี้ อันนี้สามหมื่นสองนี่เด้อนี่สามหมื่นสอง แม่ลูกเนาะ ปาดสามหมื่นสองเด็กทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้อง ลูกเอ้ยลูกจักตัวละครับนี่
ตัวแรก
อ๋อลูกตัวแรกเนาะขันตัวสองคือผสมไหม อืมงัวเดินถอกเดินทางมันก็สิได้ขายลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้เครื่องกับประมาณนี้แหละเครื่องแดง เครื่องแดงหางกะเลยเขาอยู่ หางกะเลยเขาอยู่งามๆหางงามๆดี เรียบกะงามยืนเหยียดดี ส่วนมากพอหอยไม่หอยเพิ่นเอามาก็สิโตผ่านหูวันตาเพิ่นละไป เพิ่นจังกะเอามาวันเถาะ สมงามพี่น้อง เอาขอเบอร์นะแม่ห้อย
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหนึ่งว่ะ
เจ็ดศูนย์
ศูนย์แปดหกว่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่เอาโทรมาเด้องัวอยู่ยโสเฮานี่เนาะพี่น้องจะจอกจะส่งโทรกับโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง การซื้อการขายงัวก็ตามนี่ละ งัวก็หลายอยู่ ยังพอมาขายบ่ให้ ไปขายไป นี่บ่ เฮ้ยพอนี่อยู่พุ่น แม่หนึ่งเนาะนี่เนาะ แม่นี่ก็ตัวใหญ่อยู่เครื่องดำดีพี่น้องตัวใหญ่งามๆโอ้
ขายไหม
หลายไปเลยครับพอให้เนี่ย ฮะ
สองห้าครับ
สองหมื่นห้า แม่แยกลูกเนาะแม่นปะ
อยากเอาครับมันกระเซิงลูกมันก็ขายสองหมื่น
ลูกออก อ๋อเราผสมแล้วลูกก็เลยขายไปแล้วสองหมื่นพันนะนี่ลูกตัวผู้ตัวเมียลูกว่างหัน
ลูกลูก
อ๋อลูกตัวผู้นี่ต่อไปเป็นลูกตัวเมียเนาะเขาว่ามันสลับกันเดิน <laughs> นี่โตงามๆพี่น้องโตงามสูงสูงนี่ สูงมาร้อยสี่ ร้อยห้าสี่แก่ๆหารอ่อนเนาะประมาณเนาะ
เพียเพียหาย
เออพี่หาอยู่เอาเบอร์นะครับเบอร์นะ
เฮ้ย เบื่อโอ้ยพี่
อืมเบอร์โทรนะ อ๋อ โอ้มันเห็นกันเมื่อใดเนาะคุณ
แต่ว่าผมจื้อเบอร์บ่ได้ครับจังซั่น
เครื่อง อ๋อชื่อเบอร์บ่ได้บ่เป็นหยังอ่ะพี่น้องนี่แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หายไปแล้วพ่อเนี่ย
เก้าเจ็ด
ฮะ
สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดตัวเถิกบ่
มาตัวแม่
ตัวเมีย
มันท้อง
ท้องเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วเนาะ
เออมันยับ
นี่ท้องมันยับบ่
เออ
อืมนี่ท้องเจ็ดเดือน
มันจะไม่ได้ถามกันเนาะ
แม่นอยู่เอาเบอร์ได้พอ
เออศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามหกสอง
สามหกสอง
หกเก้าศูนย์หนึ่ง
หกเก้าศูนย์หนึ่งอ้าวโทรมาเด้อของพอหอยมาที่อยู่ยโสนี่เนาะอ้าวโทรเจ็ดก็ถามเรื่องสูงประมาณร้อย สี่สิบห้าสี่หกอยู่ประมาณท้องใหญ่แล้วท้องได้เจ็ดเดือนแล้วพอนี่
เจ็ดเดือนแล้ว
อ๋อมีใบมีหลอดครบเนาะอ๋อเจ็ดเดือนมันออกแล้วเด้น่ะมันสิออกแล้วเดือหักเดือหักเดือหักนี่เดือหักเด้อของอีพอเล่นนี่ เอาเดือหักผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามพอกันเด้อเอา พอหอยก็เคยทายเล่าประจำแล้วพอเนาะ เอามันมันพอมันมันให้ได้ขายเด้อให้ได้ ขายอืมนี่แม่ใหญ่ๆนี่โอ้หลายวันนี้นี่ใหญ่ๆเนี่ย
สามเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดป๊าดตัวใหญ่เนาะ
สามสาม
สามหมื่นเจ็ด แยกลูกป่ะนี่ลูก
แยกลูกนุ่มย่อยหยดหยดอยู่เลย
ขายไปแล้ว โอ้นมย่อยโดดๆแล้วโอ้ยแยกไม่ไหมตัวนี่
เออ
<laughs> เอาแยกไม่ไหมอยู่พนะเอาเบอร์นี่พอ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สามสามตัวเด้อ
สามสามศูนย์เก้าสามสามสาม
เออ
ยังอีก
ห้าเก้าสองแปดสอง
ห้าเก้าสองแปดสองเอาโทรมาเด้อนี่งัวอีพอนี่ ย่อยอยู่ยโสเฮานี่เนาะบ้านเชียงขวางเฮานี่เนาะพอเนาะ งัวบ้านเชียงขวางนี่สูงประมาณร้อย หกอยู่พี่น้องร้อยหกอยู่นี่ ร้อยหกเครื่องดำ สามหมื่นห้าพนะโอ้นี่เราแยกลูกลูกกันย่อยนมย่อยไม่เยอะ พี่น้องอ่ะ กระจอกกระส่งกับจังคอยบอกกันไม่ไงพอหาซื้อขาย ซื้อป่ะ
มาเบิ่ง
เป็นตั้งไหนเป็นได้ซื้อป่ะนี่สามหมื่นกว่านี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตะกี้มันเป็นแสนด้วยเนี่ย
ว้า
งั้นป่ะ
เออแม่น
อืมนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง สามหมื่นกว่าป่ะนี่ไหม อ่ะ หาดงัวยโส คลิปแรก ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อคลิปแรก ราคางัวก็ตามนี้แล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปหาไทยคลิปสองน้องๆมันถึงยาวไป เอาซ้ำนี้ก่อน คลิปแรกสวัสดีครับ